ให้อุ่นใจเมื่อไปกับเรา
โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล วันนี้เริ่มต้นการเดินทางด้วยเพลงที่แอบได้ยินแม่ห่ำอยู่บ่อยๆค่ะ กับวิวทิวทัศน์สองข้างทางที่เห็น โอ้ย สุขใดจะปานค่ะ จุดหมายปลายทางของเราก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เริ่มต้นการเดินทางที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสอง รถออกหกโมงเย็นเกือบๆทุ่มนั่นแหละค่ะอ่ะอ่ะอ่ะไม่ต้องแปลกใจนะคะ บขส.เขามีบริการเดินรถจากสถานีหมอชิดสองไปดอนสักเกาะสมุยกันแล้วค่ะ ก็บอกแล้วไงคะ ใกล้ที่ไหนขึ้นที่นั่น ที่สำคัญสามารถซื้อและจองตั๋วได้หลายเส้นทาง ครั้งนี้เราจองผ่านระบบอินเทอร์เน็ต และจ่ายเงินที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ถึงสุราษฎร์ธานีก็เช้าพอดี จัดแจงเอาสัมภาระไปเก็บไว้ที่พักเสร็จแล้วก็กระโดดขึ้นรถประจำทางออกไปไหว้ศาลหลักเมือง เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนค่ะ แล้วถ้ายังไม่หมดแรงร่องเรือเที่ยวคลองร้อยสายต่อก็ดี พอแดดร่มลมตกหน่อย ก็ออกมาเดินดูวิถีชาวเมืองสุราษฎร์ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะคะ วันรุ่งขึ้นตื่นแต่เช้าหน่อยขึ้นรถประจำทางไปเที่ยวกุ้ยหลินเมืองไทยที่เขื่อนรัชประภากันต่อ เสร็จแล้วถ้าใครยังพอมีเวลาข้ามเรือไปเที่ยวเกาะสมุยหรือเกาะพะงัน เพื่อพักสมองต่อก็ดีนะคะ ก่อนกลับแวะไหว้พระบรมธาตุไชยาขอพรให้ตัวเองเสร็จสรรพก็ขึ้นรถบขส.กลับกรุงเทพได้เลยค่ะ ตอนแรกนะคะคิดว่านั่งนั่งนอนนอนตั้งสิบกว่าชั่วโมงเนี่ยจะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแน่ๆเลยค่ะ แต่กลับผิดคาดนะคะ เพราะเบาะทั้งใหญ่นุ่มนอนสบายกว่าที่คิดเสียอีกค่ะ มารู้ตัวอีกทีก็ถึงกรุงเทพเสียแล้ว ทริปดีๆสวยๆ แถมประหยัดและปลอดภัยแบบนี้ ถ้าไม่ได้รถบขส.วัยทีนอย่างเราคงแย่ค่ะ คงต้องขอขอบคุณพี่ๆบขส.ทุกคนค่ะ คราวหน้าแบกเป้เที่ยวกับบขส.จะไปไหน คงต้องติดตามกันต่อค่ะ